กับสบายดีพี่น้องเอามามา
อุ้ย
สบายดีสุขุสุขคนสมองสบอน
มันสบายดีบ่โตว่าสบายดีอยู่ที่แหง
เอฟซีทุกท่านที่เคารพและฮักแพงทุกทั่วโลกมันยินดีรับชมสองของน้องพาโศกพี่น้อง
เปิดมากแค่ซีนแห่งตอนเดียวของเรา
ป้าตัวพี่น้องไอพี่ช้างอันนี้ หมอต้มมัน สบายดีสุขุสุขคนเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะที่เคารพและฮักแพงทุกทั่วโลกมันยินดีรับชมสองของแม่ตาพี่น้อง วันนี้แม่ตาเขาในเมืองพี่น้องเอ้ยโศกหน่อยขอกินลูกชิ้นซื้อลูกชิ้นมาสู่โศกหน่อยกิน โลหนึ่ง ในสองถ้วยนี่แหละยอมกินเด้อมันอิ่มอันนี้หมูยอ ห้ามไปหากินพี่น้องเอ้ยมาเนี่ย ซื้อหมูยอมาปิ้งชิ้นแห้ง สี่ตอน แกงหน่อไม้ มากินน้ำกันได้สุขุสุขคนเด้อ กินข้าวแรงน้ำกันเด้อให้น้องนี่ตำหมักแตงน้ำยำหมักแตงใส่พอพอโอ้ยเอาออกอีก
ไปยังหมา เอาก็มา
เอาออกมังนึง เออพอ มันสิเผ็ด
เตรียมไม่ซื้อ
บ่ น้องเน็ตอัน ตำหมักแตงก่อนพี่น้องข้าวครัวตำหมักแตง ไปกินข้าวแรงน้ำกันเด้อพี่น้องเด้ออาหารเฮากับสิสามเห็นนี่แหละพี่น้องจ๋า
สบายดีปะลุง
แม่ตาก็มาแต่ในเมืองก็เลี้ยวเขาในบ้านเนาะเมื่อซอยเวียกทางเฮือน ดีเอื้อยเพิ่นเสีย เอื้อยของแม่ตานี่แหละเอื้อยลูกลุง เพราะว่า เออ แม่ตาน่ะเป็นลูกน้องเพิ่นน่ะเป็นลูกอ้าย พ่อเพิ่นน่ะเป็นอ้ายของพ่อแม่ตาอ้ายคิงๆเลยที่บัวยาตีนกันออกมาน่ะ ก็เลยแม่ตาก็เอาหมักพริกแห้งมาซอย งานเพิ่นแน่
พอบ่
เออเออ อืม อืมไปข้างหน้าต้องเอาปาดมันเด้ เด้ อืม เอาใส่หลายเอาใส่บิงหน่อยหนึ่งนั่นน่ะ เอออันนี้ มองสมมองเออพอสำนั่นแหละ
ขี้มือ
น้องเดี๋ยวตำหมักแตงก่อน ข้างในพี่น้อง ไอ้ตาไปขุดกับพ่อตาแหละมันเทียนเศษหวานมันเทียน
มันบ่อยากแสบ
อ้าวมันบ่อยากแสบ มันแนวใด จาง หึ อาหารบ้านเฮาพี่น้อง วันนี้กินเจเอิ้นบ่ดอนมากินน้ำ เอิ้นร้านมากินน้ำ
จักมันบ่พอหยัง
เรียบร้อยเลยเด้อพี่น้องเอาบ่วงมาใส่หน่อยแม่น้อย มาเด้อมาเด้อสุขุสุขคนมากินน้ำกันเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่มาเด้อคุณป้ามาเด้อจ้า มาเด้อคุณป้าน้อยมาเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านทุกผู้ทุกคนมาเด้อว่าพันมาเด้อกินข้าวแลงน้ำกันเด้อ แซ่บๆน้ำกันเด้ออาหารกระซ้ำนี่แหละพี่น้องจ้า มันนี่ยากเวียกแน่เลย พวกหนุ่มๆก็ไปตัดหญ้าแน่ ได้บ่ได้หากินมาเนี่ย เลยแม่ตาซื้อหมูยอมาแต่ในเมือง มา หนึ่ง มากินข้าวแลงนำกันมามาพี่น้องมา
ว่านนี่ว่า
เขากินเลยเด้อพี่น้องมาเด้อจ้า
น้ำนมยังเหี่ยสะไอ้เจ้าป่า
สวัสดีพี่น้อง
มาเด้อมาเด้อ มันเอิ้นร้านมากินนำ
สวัสดีปะลุง
เต็มพาแซ่บๆนำกันมาเด้อมาเด้อมาเด้อ จวดจวดนำกันเด้อ
มีแต่หนุ่มเบ้อนี่เลือกเลย
แม่นหนึ่งหนุ่มสองหนุ่มสามหนุ่มสี่หนุ่ม
โสด
สี่หนุ่มโสดสี่สาวโสด
เหลือแต่หนุ่มเรือง
หาผู้ใด
อ้าว เสือเรื่องก็อยากโสดน้ำอีกพี่น้อง
บ่ได้จากโซนหาหนุ่ม
เพิ่นบ่อยากเฒ่า
ทั้งโสดทั้งโสด
เพิ่นก็บ่อยากเฒ่าอีกแล้วเพิ่นก็อยากหนุ่มอีก
แม่งเมาหนุ่มด้วย
ขโมยหัว
เลือกเอาโลดเด้อเลือกเอาโลดเด้อ
โอ้ใครกว่าหมู่เบิดแล้วนี่
โอ้สามหนุ่มนะคือสินัดกันหนุ่มเลยสีดำหมดเนาะสามหนุ่มนะ
เพื่อนยังฟิตจะจ้าติดง่าย แล้ว
สี่หนุ่มสี่สาวสังซาโซ โอ้ยหาหนุ่มซะ
ทำไมได้ลูกแบบนี้ได้ถึง
เพิ่นอยากเป็นเพิ่นอยากได้หาหนุ่มอยู่พอตากะ
เรียกไว้บอก
มาเด้อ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 
ว่าคือเสือกลายๆผูกยาวๆเอานี่แหล้ว
จุ้งเขาขั้นนั่นขั้นนี่บ่
ยุ่งเขาขั้นนั้นขั้นนี้
มาเด้อมาเด้อพี่น้องกินข้าวแลงนำกันเด้
ตัวได้กัดเข่ากับบ่ชุนยิงแล้วเว้ย
อ
เล่น แต่ช่วงนี้ก็ เอ่อ เกี่ยวเขา
ใส่ละใส่ละ
สามเช้ากับ
มาขอบคุณไปทางนั้น
ข้าวไทยค้นเขา
มาพี่มาพี่ป้อนมาลูกมาให้แม่ป้อน
เรียกมันจะมันนักเกี่ยวเขานักไป
ไก่ลูกชิ้นถูกไหม
เออ
นะ
มันบอกเป็น
เกี่ยวเขานักเลย เออ
สบายดีพี่น้องอีกรอบ
ลูกสาวสามคนกับ
ใส่ลูก
ข้าวไทย
เอาถุง เอาขี่พ่อมิดมาทางแม่มาลูกมา
กู้เขา
มา
เอออยู่ก่อน
ยามดำหน้ากับ สี่หนุ่มกับดำ
คนลงพอโอ้ย
สามสาวไทย เรียกมันเลยนักอะไรเนาะ มานะ
แห้ง
คนดำจากคนกะจากเด็กเจ็บหลังเจ็บแอว
เหมือน
กินกับยัง
แต่นางไม่ได้ยางน้ำเนาะเออ
ยังอยู่ตะบน
ไปนั่งได้อย่าง ออกกำลังกายเพราะ ฟิตแอนด์เฟิร์ม
อืม
หมอ
โชคน้อยลงพอนี่
เอาไปให้นี่ก็ให้เขา
อันนี้คือเช้า
อิ่มแล้วอิ่มแล้ว
เช้าของแท้
เอาผมกินเนาะ
บ่กินบ่
อืมอิ่มแล้วป้อนอิ่มแล้ว
ไปใช้ไป
นุ่มนี่พ่อหรอกรถหุ่น
อืมไป
เปิ้ลเป็นนาน
ไป นุ่มเทาออกเลย
ช่วยเลยเหรอ ต้องไป
ไปลูก
โอ้มาเฝ้าห่าวนี่แกยิ่งมันเลย
ก็แล้วกันมันคือหมกข้าว
มันจะขึ้นของข้าวอ่อนเด้อ
อย่ามันหมกคือหมกข้าวสิ
ยายมันคือมาคุรี่ได้เนาะ
อืมเนี่ยมันคือหมกกะลี่แก่ตัวได้แห้งหมดแซ่บครับ
เยอะเอ้า เกือบ
แห้งแก่แห้งแห้ง
อืม แก่แห้งแข็ง
หมอเพลงก่อนยังว่าแห้งเท่าแห้งล่อ
อยู่
เจ้าบ่เป็นมะพร้าวเนาะ
ข้าวยังหนุ่มเนาะครับอันนี้คือหา
เอาสิบสองสิบสามเลยนะ
ดอนเด้ เช่าแก่
เข้ากับบ่าวก็ร้อน
ฮะ ไทยกับชิบสองชิบสามเลยสี่ชิบห้าก็กับเช่ากับแก่เลย
เขาแล้ว
อ๋อ แล้วอ่ะ
เขาสูตร
ยัง ดอกไม้ ยังแล้วลูก อืม
เอ้ยสิไป
อืมอืม
สิไปเก่าแล้วเนาะ
บ่ไปแหละ สิบเก้าหรือบ่ไปแหละ
เจ้ากับแก่
เก่า รถเก่า
เอ้ากินน้ำนะนะเนี่ย น้ำมันจะหมักคอ
เออ
อืม อืมมันแล้วพอ
พ่ออยู่ทางกับเพื่อนลุงตูนอยู่ลูก
อืม
เอาบ่
ดูน้องบอก
เอาไปถอปูนให้เอาบ่
มันไม่ถอดแล้วลูก
ไปแก้วไป ดูก็
ถอดบ่มีถอดบ่มี
โคโลเลย
ดูน้ำน้อง
ดูอย่างไปซื้อ
อ่า น้องเลย
คือถอดแล้วจริงๆยังแล้ว
สีขาว
ญี่ปุ่นญี่ปุ่น
สีชมพู
เอาไป ไปกินน้ำพะยาไปถูกปะ
ชมพู
เยอะเยอะเอา เอา เดี๋ยวเอาไปกินน้ำพะยา
เรากินอะไร สามโมง
นั่งไป
ว่าใหญ่แต่ สี่โมงไป เลยสี่โมงเลย
อืมอืม
ไม่เล่นน้ำมันนี่นะ
อืมเยอะเลยลูก
เลิกดื่มเลิกคืน
อืมมันลงไปมันทำให้ละ
ผมว่าอุ้มไปผมไป
น่าใหญ่เขาเขาบ้านบอก
ไปนั่งอยู่ไหน
เรือมันออกแล้ว
ให้เขาเขาบ้าน
หนักเลย
น่าจะว่าแล้วก็มองเขา
น้ำ ลมหนาวๆค่ะอยากไปแล้วกันนะ
เขาบ้านเขา
ครับ
ไหนไหน
ได้ แล้วมีแต่อุ่มลูกอุ่มเต่า แบะ
เนี่ยบอกอุ้มอุ้ม อุ้มใหญ่เลย
อยู่อาญาอะไรวะ
โอ้ยไปลอยแล้วอ้อย
บ้า
วัดที่บ้านเรานะบอกล่า
ไป
ใหญ่กว่าลูกตะปูแล้วมันจะขอปีเขา
เออ
กินน้องอ้อย
เออ
เรา
มันนี่ได้
ตัวหนึ่งลูกมันนี่แหละ
ลงในเมืองในนอกเขาไปไปเลย
บอกให้ลูกมันยกยืนจ้ะ ยืนจังไป
เดี๋ยวต้องมาบ่มไว้โดดปะ
อืม
เดี๋ยวไปนี่
วัด วัด
ใครบอก
เห็นแมวดำแขวนมาไหมฮะ
หมูยอ หมูยอ
เขายากเดี๋ยว
ว่างอยู่ไปกับเพชรประจุมกิน
ไปไปไหนลูก นั่นเขาแหลกแมวดำเขาเลย
เอาไปว่าก็ขอตู้ไว้เดี๋ยวลง
เขาแหลก
เสีย
โอเคเนาะ
ไม่ใช่เลยฝากกันเลย
เขายากแมวดำ
นอนในถุง
เอา แม่ นี่นี่นี่ กดกด
ไปบ่ไปก่อน
แซ่บบ่
คือมันปะ
แซ่บแซ่บ
ลาแล้วพี่น้องสำหรับที่นี่หนุ่มตอบเลย พอกันคลิปหน้าพี่น้องค่ะเบิ่งผักส้มก็ไลค์กดแชร์เด้อส่งน้องพาโชคพี่น้องสบายดี